สวัสดีค่ะ ทำนายดวงชะตารายสัปดาห์ช่วงวันที่ หกถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ การเงินบุญส่งผลให้เงินหล่นทับ เนื่องจากดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรร่วมกับดาวเกตอยู่ในเรือนตัว อีกทั้งมีดาวถึงสามดวงโคจรอยู่ในเรือนการเงิน ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เงินอันเกิดจากงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ได้เงินอันเกิดจากงานเสริม งานรับจ็อบต่างๆ รวมถึงการติดต่อเดินทางเจรจาซื้อขาย ก็จะสำเร็จเป็นผลนำมาซึ่งรายได้ให้กับคุณอย่างเป็นกอบเป็นกำ แนะนำนะคะ ก่อนเดินทางไปเจรจาติดต่อใดๆก็ตามที ถ้าสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระแม่ลักษมีสมปรารถนา คุณจะได้เจรจาสำเร็จราบรื่นเป็นผลนะคะ และในช่วงจังหวะนี้หากคุณสะดวกเดินทางไปกราบสักการะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตจะสำเร็จเห็นผลดังใจโดยเร็วพลันด้วยนะคะ และมีโอกาสมีโชคมีลาภได้หยิบจับเงินตามที่คุณปรารถนาค่ะ การงาน ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรนำหน้าชะตาอยู่ในเรือนการเงิน ส่งผลคุณมีโอกาสขยับขยายต่อยอดเพิ่มเติมจากเดิมได้ ถึงแม้ว่างานที่ทำจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ทุกสิ่งอย่างจะผ่านฉลุยคุณจะสำเร็จตามตามเป้าหมาย รวมถึงบริวารลูกน้องคนรอบตัวก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงานให้คุณได้เป็นอย่างดี และ จากงานที่คุณได้หยิบได้ทำก็จะส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงอีกด้วยนะคะ ความรัก คนมีคู่มีความสัมพันธ์กันตามหน้าที่นะคะ เช่นสามีมีหน้าที่อะไร ภรรยามีหน้าที่อะไร ก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนกันไปตามหน้าที่ และหากพูดจากันแล้วบั่นทอนกัน เน้นปฏิบัติโอบกอดให้กำลังใจกันแทนนะคะ จะส่งผลที่ดีกว่า ส่วนคนโสด มีโอกาสมีคนเข้ามามากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ ต่างวัยนะคะ มี มีเข้ามาให้เราได้เลือกเฟ้น แต่ก็แนะนำให้คุณอยู่คนเดียวไปก่อนจะดีกว่าค่ะ ส่วนในมุมของสุขภาพ อาจจะมีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดบ่าปวดไหล่ ปวดกระดูกกล้ามเนื้อตามตัวนะคะ อาจจะเกิดจากการนั่งท่าเดิมนานๆ หรืออยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆ แนะนำให้คุณยืดเส้นยืดสายบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ ก็จะช่วยได้นะคะ อย่างไรก็ดี ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพจโหราศิษย์ฟันธง ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เพราะจะมีนักพยากรณ์สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ให้ข้อมูลดีๆกับทุกๆท่านได้รับฟังและรับชมนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ